สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมไม้นอกตู้กันนะคะ บ้านบอนสี FERN'S FARM นะคะ ที่มองเห็นอยู่นี่คือม่านนางพิมพ์นะคะ ก่อนหน้านี้เคยถ่ายให้เพื่อนๆชมแล้วว่า น้องแทงหลอดขึ้นมาใหม่หลอดใหญ่นี่ตอนนี้กลางเต็มใบแล้วดูสิคะ นี่คือม่านนางพิมพ์นะคะ ดูใบของเขาจะบางมากเห็นไหมคะ มองเห็นมือเลย เนี่ยค่ะ แต่น้องเลี้ยงนอกตู้ได้ นี่คือบอนนอกตู้นะคะ นี่คือบอนนอกตู้ นี่คือใบของ ต้นหน่อนะคะ นี่คือใบของต้นหน่อ นี่คือต้นแม่ที่เขายุบหัวไปแล้วขึ้นมาใหม่ สวยงามมากนะคะ น้องชื่อม่านนางพิมพ์ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนมีกันหรือยัง บ้านบอนสี FERN'S FARM ไม่ได้ทำจำนวนเลยนะคะ ตั้งแต่เคยผ่าไปครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ทำ แต่ก็มีหน่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีอยากได้อยากเลี้ยงก็ทักมานะคะ ราคาแบ่งปันเพื่อนๆไปเลี้ยงกันเลย คือ น้องเป็นไม้ที่สวยหวานแล้วบางอย่างนี้นะคะ อย่าคิดว่าเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้นะคะ ดูสิ บอนสีทุกต้นเลี้ยงนอกตู้ได้หมดนะคะ แต่ต้องให้น้องปรับสภาพของ นอกตู้กับในตู้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราออกจากนอกในตู้ใหม่ๆน้องจะทิ้งใบนะคะ ถ้าเอาออกจากนอกตู้มา เลี้ยงน้องจะใบไม่ดกเท่ากับอยู่ในตู้เท่านั้นเองความแตกต่างนะคะ เนี่ยค่ะคือม่านนางพิมพ์ เป็นบอนเก่าเนาะแต่ก็ สวย เฟิร์นเองชอบในความที่เป็น สีชมพูหวานๆแล้วใบน้องจะบางมาก แต่ว่า น้องเลี้ยงนอกตู้ได้ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้คือมะขวาน ดอกน้องไม่สมบูรณ์นะคะ ออกดอกมาก็ ตุยไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ผสมเลยต้นนี้คือมะขวานนะคะ นี่ก็เลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ แต่ต้นนี้แบบ สวยงามมากมะขวานต้นนี้ มะขวาน แล้วก็ บอนต้นนี้ออกดอกเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ผสมไหม เพราะว่า น้องออกดอกมาแล้วน้องชื่อสหัสเดชะนะคะ สหัสเดชะ ออกดอก ถ้าได้ผสมก็น่าจะเอา เจ้าจักรพรรดิเข้านะคะ เพราะเป็นบอนใบยาวเหมือนกันเนี่ยค่ะอยากได้บอนใบไผ่ แต่เสียดายมากเลยบานแล้วน้องให้เกสรเมื่อคืนนี้ ไม่ได้เก็บเดี๋ยวจะต้องเก็บเกสรต้นนี้ไว้สักหน่อยนะคะ เผื่อจะผสมกับ สหัสเดชะต้นนี้ อยากได้บอนใบไผ่ค่ะเพื่อนๆ ก็เลย ต้องเอาใบยาวกับใบยาวเขาทรงใบยาวเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ ผสมกันดูเผื่อจะได้บอนใบไผ่เนาะ มันก็ไม่ง่ายนะคะเพื่อนๆสำหรับการที่จะได้บอนสายพันธุ์ใหม่ๆสวยๆเนาะ กว่าจะ ผสมเกสรติดเมล็ดไหม ติดแล้วเพาะ เกิดไหม เกิดแล้วรอดไหมอีก เนี่ยค่ะ สายพันธุ์ใหม่ๆเขาถึงได้แพงนะคะ เพราะว่ามันทำยากนะคะเพื่อนๆ บ้านบอนสี FERN'S FARM ก็พามาชมบอนนอกตู้หลังฝนตกนะคะ นี่เลย เต็มพื้นที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะเพื่อนๆ เต็มคาราเบล <laughs> คือเวลาเดินก็ย่องๆเอาค่ะ <laughs> อย่าเดินแบบ ไม่มองไม่ได้นะคะ มีหวัง ไปเหยียบกิ่งไม้ของเราชน นี่คือฝักที่ผสมเกสรติดแล้ว เจ้าจักรพรรดิอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็ รอลุ้นกันอีกนะคะว่า ติดฝักแล้วน้องจะ เพาะ ขึ้นไหม แล้วก็ จะรอดไหม เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ ตอนนี้เข้าหน้าฝนก็น่าจะมีความหวังเนาะ เพราะว่า ไม้เมล็ดที่บ้านบอนสี FERN'S FARM เพาะไว้ หลายฝักเลยค่ะ ที่เกิดมาเป็นต้นเล็กๆแล้ว แต่ช่วงนั้นมันร้อนมากๆ เราบางคนเองก็ร้อนมาก ไม่ได้ดูกล่อง เราเคยดูแล้วว่าเขาขึ้นแล้ว กำลังต้นเล็กๆ น่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ย พอมาดูอีกทีคือ น้องตาย น้องร้อนจัดนะคะ อยู่ในกล่อง รอดน้อยมาก เสียดายมากเลย มีหลายต้นหลายต้นเลยที่ หลายฝักเลยที่เพาะเมล็ดไว้แล้วน้องตาย เพราะอากาศร้อนจัดนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าที่เพาะไว้จะรอดไหม จะได้ปลูกไหมนะคะ นี่คือ ไม้นอกตู้ของบ้านบอนสี FERN'S FARM <laughs> ช่วงนี้ก็จะเห็นกะละมังเห็นอะไรเยอะแยะ เพราะว่า เอาไม้ที่ เปลี่ยนกระถางมาแช่แล้วก็เก็บเข้าตู้นะคะนี่ค่ะ แช่เข้าไว้อย่างต้นที่มองเห็นอยู่นั่นคือเพชรสุวรรณโชตินะคะ เอามาแยกหน่อแล้วก็ผ่าหัว แช่น้ำไว้คืนหนึ่งว่าจะเอาน้องเข้าตู้นะคะ ก็เลยเห็นม่านนางพิมพ์ เห็น ม่านนางพิมพ์ต้นนี้กลางใบ ใหญ่แล้ว กลางใบสุดแล้วก็เลย ถ่ายให้เพื่อนชมด้วยดีกว่าน้องสวยค่ะ นี่นะคะ ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ที่บ้านบอนสี FERN'S FARM ผสมเกสรไว้ ก็คิดว่าน้องน่าจะติดฝักนะคะ น่าจะติดฝักต้นนี้เขาให้ลูกสวยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบอนที่แบบสีอย่างนี้นะคะ สีสะอาดตา สีแบบ สีขาวอม เขาเรียกอะไร ขาวอมเขียว เขียวมิ้นมิ้น มีเขียวมิ้นเนี่ยค่ะ ขาวอมเขียวมิ้นเหรอคะเพื่อนๆ <laughs> จะขาวก็ไม่ขาว จะเขียวก็ไม่เขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือลูกไม้นะคะ เขากำลังให้ฝัก นี่คือฝักที่2ของเขา ไม้เมล็ด ที่ได้ฝักแรกของเขาคือรหัส F3 นะคะ ลูกเขาก็คือ F3 นะคะ ลูกของต้นนี้ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ให้บ้านบอนสี FERN'S FARM ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ